ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาพี่พาน้องไปเอาหน่อไม้ มาแต่สวรรค์แล้วก็ไป มิได้อยู่ มิได้เซาแต่ซื่อเนาะพี่น้อง ข้อยสิพาพี่พาน้องไปเอาหน่อไม้มาแกง เพราะว่าอันเห็นกะปูแดงมันย่างอยู่นะ เฮาก็เลยเสียดายกะปูแดงย่านมันตาย ไปเอาหน่อไม้มาแกง เฮาสิไปเอาหน่อไม้อยู่นาสาวสีทา เพราะว่าหน่อไม้หลายเพิ่นปลูกไว้ เฮาอย่าไปหาก็มันสายๆ ละ อันนี้มันกอหน่อไม้บงพี่น้อง นี่แม่นกอหน่อไม้หลาย เพราะเฮาเนี่ยจะกินหน่อไม้ เฮาจะกินหน่อไม้หลาย อันนี้มัน
ทางไปของเฮา
ย่างไปแดดก็แดด แดดแต่ว่าไม่เป็นไร ลม ลมพัด ลมพัดโห้ยโห้ย เดือน 11 แล้วเนาะพี่น้อง เดือน 11 เฮามา เดือน 12 เฮามาแล้ว ลมพัด นักเรียนเพิ่นก็เลิกแต่โรงเรียน ประมาณ 11 โมงแล้วเนาะตอนนี้ พอดีมากินเที่ยงๆ ทางข้างหน้าเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งตอนฮอดป่าหน่อไม้เนาะพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องป่าหน่อไม้ กว่าจะฮอดป่าหน่อไม้ เกิบเฮาก็ขาด เกิบขาดคู่หนึ่งพี่น้อง ขอโทษเด้อ สิเฮาเบิ่งเกิบ เพราะเกิบเฮาย่าง จุดเกิบเฮาขาด เฮาย่างมาบักไกล ไปเฮาก่อนี่ก่อนเนาะพี่น้อง เขาปลูกกันหลายกอเติบ ก็ยันเหยียบหนามเด้ เกิบก็ขาดละ มีอยู่บ่เนาะ สิเลยเด้หน่อไม้เพิ่นนี่ สงสัยแหนงมันนี่เนาะ มันขึ้นเหวมันละโดงมันนะ มีนกมีแหนงมันนี่ โอ้ โอ้ มด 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 เฮาถือถุงมาพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ถือกระต่ามา ไปกอไม้พี่น้อง ป้าลมก็แฮงแฮง ยามนี้มันมีแต่แหนงมัน แหนงมันเต็กแกงแซ่บเนาะ โอ้ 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 เออ เขากินดุโพดจนบ่เยอะมี ขึ้นสูง แหนงน้อยมัน ได้แต่ปลายมัน ไปกอพู้นอีกพี่น้อง โอ้ย เฮาบ่ได้ถือกระยางมาเนาะพี่น้อง เฮาก็เลยถือถุงไปเนาะ เฮามาซ้อมหน่อไม้ หักหน่อไม้ สิเอาหลาย เอาพอแกงก็พอกินแล้ว แกงน้อยๆ มันยังอันนั้น ยังแซ่บ แกงหลายมันบ่แซ่บ แหนงน้อยแหนงเล็กมาแล้วยาม ได้หลายเติบพี่น้อง หน่อไม้หลาย เมือแกงง่าย หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้เฮาเสื้อถุงเรียบร้อยละ เฮาสิเมือแกง ไปเบิ่งตอนแกงตอนกินเลยเนาะพี่น้อง คือละแซ่บ เฮาแกงกินตอนเพลกับ มันตอนเพลมันจะสายๆ แล้วเฮาจะกินข้าวแกงแซ่บเลยเนาะพี่น้อง แกงหน่อไม้มาง่ายเนาะ แกงเสื้อกับปูแดง สี่ห้าโตกับปูแดง เฮาขุดมา มื้อกินกันเลยเนาะพี่น้อง ทุ่งนาเขาเกี่ยวแล้ว แล้วก็มียังเขียวอยู่ก็มี มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง หน่อไม้เฮา เฮามาใบหน่อไม้เนาะ ใบหน่อไม้แกง ยอดอ่อนๆ แต่แซ่บ ยอดอ่อนๆ ทั้งนั้น โอ้ เจ็บมือ ล้างเอาหุ่นมันออก คายมัน มันหน่อน้อยๆ เฮาไปทุบเอา เฮามีผ่าดอกมัน ทุบๆๆๆ ทับให้มันโบบๆ นะ จากเฮาทาหน่อไม้ เฮาต้มแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเอาผักสะแงะนา มาเสิร์ฟแกงหน่อไม้เนาะ โอ้ สะแงะนาก็แก่มาพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันอันนั้นบ่ล่ะ ข้าวนาข้อยปีนี้สองชั้นพี่น้องเอ้ย กว่าอีเฮินเขา แต่เก่าเห็นเฮินสองชั้น บัดนี้มาเห็นข้าว อันพ่อโคแล้วก็มี อันซองอยู่ก็มี ข้าวข้อย <laughs> ตลกแฮง หลงข้าวปุพี่น้องเอ้ย หว่านตะเช้าหลาย ฟ้าวอย่าเฮอมันแล้ว มีเห็นหุงก็เลยหลงข้าวหลงน้ำไปมื้อนั้นละ หม้อแกงหน่อไม้เฮาก็กำลังพดบล็อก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  เฮาก็เลยไปหาเตรียมอันเสิร์ฟเนาะ ตำยานาง อันกะปูแดงเนาะพี่น้อง คืออีปูแดง โตใหญ่ใหญ่ ข้อยสิเสิร์ฟประมาณสามโตเนาะพี่น้อง เพราะว่าแกงหน่อไม้เฮาก็บ่หลายปานเลย ยานางก็ตำแล้ว แต่บิละเอียดไปเลย แต่บิเป็นคือเลย มักแนวเพื่อแนวมันเนาะ ไปเตรียมแกงเลย กะปูแดงของเฮาแกะเรียบร้อยพี่น้อง ไข่เต็มเลย กะปูแดงตัวแม่ไข่ๆ ทั้งเบิด แต่แซ่บ เขียวคักเลยพี่น้อง คือหว่างแคนี่ แม่นางเขียวเขียว เฮาเสื้อผักคะนำ เสื้อผักชะแงะนำ แต่ผู้บางคนย่านที่เขาบ่เยอะเสื้อเนาะผักคะ แต่ข้อยมักกิน ก็เลยเสื้อ มักเพื่อมักมัน แต่ผู้บางคนเขาบ่เยอะเสื้อผักคะนะ แต่ข้อยเยอะเสื้อ ข้อยมักกินผักคะ แนวเหม็นๆ แฮงมัก เสื้อผักคะ เสื้อผักชะแงะพี่น้อง เสื้อผักชะแงะลงไป คน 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 พี่น้องกินข้าว แกงหน่อไม้แซ่บๆ ข้าวเหนียว เสื้อผักคะ ตับ เบิ่งยอดมัน เพราะว่าเฮาทับเอา เฮาบ่ได้ผ่า มื้อนี้เฮากินผู้เดียวเนาะ เด็กน้อยจะไปเชื่อ นี่กับผู้แดง ยอดมันพอดีทับเอา แหนงมันเลย ยอดใหญ่ งามก็เขียวเขียว ครับ ค่ะ เพิ่นมา กินข้าวแล้วบ่ต้น เอาผักเอา จากกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้อง คำต้นเพิ่นมา เพิ่นลองซื้อเพิ่น นุ่งเป็นอยู่บ่ เอาแฮน เอาแฮนนะ อันพื้อออกแล้วก็ซบแฮนเฮา เออ ป้า หล่อเลย ฮีดทางหลังมา แม่ฮีดเด้อ หล่ออีหลีโต ป้าด เป็นแยงแหวนด้วยลูก หล่อบ่ฮั่น เยี่ยมด้วยฮั่น ยกโป้ด้วย เยี่ยมเยี่ยมด้วย แฮวก็เห็นบาดนี่
แล้วเหรอ